ฟิน เกมเมอร์สตูดิโอ
ทำใจนำเสนอ
Firefall Story สวัสดีเพื่อนๆชาวฟินเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมศิลา เจ้าเก่าครับ ก็อยู่กับ Firefall เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาพูดถึงเล่าต่อเกี่ยวกับ ความเป็นมาของ Firefall นะครับ หลังจากที่เราได้เข้าคลาสเรียนประวัติศาสตร์ของ Firefall มาแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะพูดถึงปัจจุบันของ Firefall นะครับว่า เรากลับมาสู่เป็นประเทศเป็นโลกที่ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมได้อย่างไรนะครับ ก็ตอนแรกโลกก็เข้าสู่ความวุ่นวายครับ จากหลังจากที่ดาวตก Firefall ได้เข้ามาทำลายโลก ประเทศต่างๆเปิดสงครามเข้าด้วยกัน บางประเทศก็แตกเป็นหลายๆประเทศ ผู้คนได้รับความเดือดร้อน จนสิ่งหนึ่งได้รับถูกการค้นพบครับ คือสิ่งนี้ เราไปดูกันเลย คือสิ่งนี้ครับ คริสตัล แร่ ที่ได้เปลี่ยน ทุกสิ่งอย่างในโลกนี้ โดยการค้นพบของคริสตัลเนี่ยนะครับ ถูกค้นพบเมื่อชาวญี่ปุ่น คนหนึ่งครับ ชื่อว่า อิชิโซคุนะครับ เป็น เหมือนเป็นนายทุนแนวหน้าที่จะเริ่ม ทำการ สร้างนิว โตเกียวใหม่ขึ้นมานะครับ หรือว่านิวโตเกียว แล้วเขาก็ได้ค้นพบสิ่งนี้ที่เรียกว่าคริสตัล และได้เริ่มนำนักวิทยาศาสตร์เข้ามา ตรวจสอบและวิเคราะห์วิจัยว่าสามารถใช้สิ่งนี้ทำเป็นสิ่งอะไรได้บ้างนะครับ โดยค้นพบออกมาว่า ได้สามารถใช้คริสตัลเนี่ย มีลักษณะที่ผิดแปลกไปจากกฎฟิสิกส์ของโลกนะครับ โดยทั้ง gravity และสามารถที่สำคัญคือสามารถให้พลังงานได้ โดยเป็นพลังงานสะอาด ซึ่งไม่เหมือนกับนิวเคลียร์พลังงานนิวเคลียร์ที่จะใช้กันครับ ซึ่งจะมี เขาเรียกว่า รังสีตกค้างทำให้สิ่งมีชีวิตได้รับความอันตรายนะครับ แต่คริสตัลนี้เป็นพลังงานสะอาด 100% และที่สำคัญคือ ขนาดเล็กนิดเดียว แต่สามารถให้พลังงานกับเมืองทั้งเมืองได้ ดีกว่า นิวเคลียร์ที่เราใช้กันอยู่ณปัจจุบัน เขา อิชิโซคุก็ได้เริ่มขายสิทธิบัตรให้กับ บริษัท ทั่วโลกนะครับ โดยบริษัทที่ประสบความสำเร็จในการ ทำการค้าขายเกี่ยวกับคริสตัลนี่คือชื่อว่า Omnidyne เดี๋ยวเราจะย้ายไปดูที่บริษัทที่ Sunken Harbor นะครับว่า มันมี shop ของ Omnidyne อยู่อันหนึ่งไปดูกันเลย โอเคครับ ก็มาถึง Omnidyne แล้ว Omnidyne คือเป็นบริษัทตอนแรกอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ โดย ทำธุรกิจเกี่ยวกับ แร่ถ่านนะครับ ให้พลังงานไฟฟ้าโดยถ่าน โดยช่วยเหลือคนที่ออสเตรเลียมาแล้ว แต่พอเริ่มได้รับลายเซ็นจาก บริษัทของ อิชิซุคุนะครับ ก็ได้เริ่มเปลี่ยนตัวเองไปเป็น บริษัทผู้ให้บริการเกี่ยวกับ การติดตั้ง โรงงานกระแสไฟฟ้าคริสตัลนะครับ ไปทั่วโลกเลย แล้วบริษัทนี้เองเป็นบริษัทที่ได้เริ่มยุติสงครามระหว่าง ชาติของภายในโลกนะครับ เพื่อให้พวกเขามาแบ่งปันคริสตัลและช่วยกันใช้เทคโนโลยีของคริสตัลในการ ผลิตกระแสไฟฟ้าและนำความสงบสุขกลับมาสู่โลกนะครับ คราวนี้พอทุกอย่าง เริ่มเข้าที่เข้าทาง บริษัทก็ได้เริ่มคิดหาว่าจะหาคริสตัลมาจากไหนได้เพิ่ม ก็เลยคิดไปว่าถ้าเกิดเราสามารถ track เส้นทางการเดินทางของดาวตก Firefall นะครับ กลับไปสู่ที่มาของมัน เราก็จะสามารถหาที่มาของคริสตัลที่ตกมาพร้อมกับ คริส ดาวตก Firefall ได้นะครับ ก็เมื่อค้นพบแล้ว ออมนิไดเอ็มก็ได้ตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาชื่อว่า Century Company นะครับ โดยแบ่ง หุ้นต่างๆให้กับ ประเทศ ต่างๆทั่วโลกนะครับ โดยบอกว่าถ้าเกิดให้เงินมาแล้ว ก็จะมีสิทธิ์ในการครอบครองคริสตัลที่ค้นพบที่อัลฟาพามก็คือ ดวงดาวที่เป็นที่ตั้งของ ที่มาของดาวตก Firefall นะครับ โดย พอเริ่ม Century เริ่มได้ตั้ง บริษัทขึ้นมาแล้ว ก็ได้สร้าง ยานลำแรกครับ เป็นยานเพื่อไปตั้ง เขาเรียกว่า colony หรือว่า ไปตั้งเมืองใหม่ครับที่อัลฟาพาม โดย ให้ชื่อว่า CMS อิชิซุคุนะครับ โดยมีคนเข้าไปอยู่ในยานลำนั้นประมาณ 3,500 คน ยานลำนั้นเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งเลย คือทุกอย่าง จะครบวงจร ร้านอาหาร ร้านช้อปปิ้ง มีการสืบพันธุ์ แล้วก็เพิ่มจำนวนประชากรเข้าไปในยานด้วย โดย ยานลำนั้นก็จะเน้นไปที่การขุดแร่และการดึงคริสตัลออกมาจากอัลฟาพาม โดยจุดแรกที่เขาต้องการจะไปหาก็คือเป็นแค่วงแหวนของอัลฟาพามนะครับ และคริสตัลที่เขาจะไปหาณจุดแรกที่จะไปขุด โอเค แล้วต่อมาก็เริ่ม สร้างยานรบเพื่อป้องกัน ก็คือยาน CMS Victoria นะครับ ยานอีก2ลำที่จะสร้างก็คือยานขนส่งแร่ครับ เพื่อนำคริสตัลกลับมาสู่โลก แล้วก็นำ supply ไปที่อัลฟาพามนะครับ โดย มีชื่อว่า S จิตกับ เวลลี่ครับ โดยใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 7 ปีต่อ 1 รอบนะครับ จาก อัลฟาพามมาสู่โลกใช้เวลาประมาณ 7 ปี ซึ่ง มันจะเป็นไปไม่ได้เลยเมื่อไม่มีเทคโนโลยีคริสตัลนะครับ เพราะว่าใช้พลังงานมากเกินไป ที่จะใช้พลังงานนิวเคลียร์อย่างเงี้ยไม่สามารถไม่มีพลังงานเพียงพอนะครับ แล้วก็ การเดินทางในแต่ละรอบเนี่ยกินคริสตัลเป็นจำนวนมากทำให้มียานสร้างเพียงแค่นี้นะครับ เพียงแค่ 4 ลำ 3 ลำที่ดำเนินการ เพราะว่ายานลำแรก CMS อิชิซุคุก็พอตั้ง เมืองโคโลนีที่อัลฟาพามแล้วก็หยุดการใช้งาน ต่อมาก็ บริษัทเซนทาชูรีก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับ ทางด้านกำไรนะครับ เพราะว่าการขนส่งเนี่ยใช้เวลาถึง 7 ปีทำให้ไม่คุ้ม แล้วอีกอย่างปัญหาอีกอย่างก็คือการควบคุม ของโลกไปสู่อัลฟาพาม เพราะว่าใช้เวลาในการส่งข่าวสารจากโลกไปสู่อัลฟาพามนี้ประมาณ 4 ปีต่อ 1 ครั้งนะครับ ก็คือส่งไป 1 เริ่มส่งปุ๊บ ใช้เวลาประมาณ 4 ปีในการส่งข่าวสาร ซึ่งเป็นปัญหาเดียวกันกับ ตอนที่อังกฤษเข้ามายึด สหรัฐนะครับ แล้วก็ในที่สุดก็สหรัฐก็ปลดแอกจากอังกฤษ แล้วก็ปกครองตนเอง ทำให้ บริษัท เซนทูรีทั้งโลกนะครับ ก็เริ่มคิดค้นวิธีที่จะเดินทางผ่านแสงครับ โดย ไปที่ ดร.มิทรา มาชิบะก็คือคนที่ให้ quest เราเพื่อไปค้นพบ map ใหม่นั่นเอง ก็เป็นคนเดียวกันนะครับ คนนี้รู้สึกจะเป็นลูกครึ่งอิหร่าน เป็นลูกครึ่งอิหร่านนะครับ ก็เป็นคนที่เก่งมาก อายุ 16 ก็ได้ double degree ของ ทางด้านเคมีแล้วก็ด้าน Applied Physics นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จบปริญญาเอก ด้าน Quantum Physics ด้าน Quantum Physics แล้วก็ได้คิดค้น คำว่า melding ขึ้นมา ซึ่งแปลว่า ไอเสียของคริสตัลนะครับ ก็คือเวลาคริสตัลเนี่ย ถูกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ถูกต้อง มันจะปล่อย ไอเสียของคริสตัลออกมา ส่งไอเสียเนี่ยออกมาเรียกว่า melding โดยสิ่งนี้สามารถดูดซับแล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบของคาร์บอน ในขนาดเล็ก ได้นะครับ แล้วอีกทฤษฎีหนึ่งที่เคยค้นพบก็คือการ arc folding คือการสร้าง wormhole ขึ้นมาด้วยพลังงาน จำนวนมาก สร้างรูหนอนออกมานะครับ แล้วก็สามารถส่งของผ่านจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งได้ แต่ก่อนที่ดรมิทราจะสามารถคิดค้นทฤษฎีนี้ออกมาได้ ก็มีแบบว่า คนบางคนที่ต่อต้านบอกว่าการส่ง Arc Folding เนี่ย มันจะทำให้ สิ่งที่เป็นเกี่ยวกับ สิ่งมีชีวิตที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบ หรือว่าเป็น ไบโอนะครับ ก็จะ ระหว่างการส่งผ่านเนี่ย จะเข้าสู่พอไปถึงจุดหมายปุ๊บ จะถึงด้วย เขาเรียกว่า <coughs> ที่จุดเยือกแข็งคือ0 องศานะครับทำให้คนที่ผ่านนั้นจะตายไปด้วย แต่ในที่สุดด็อกเตอร์ก็สามารถคิดค้นได้ แล้วก็สามารถส่งหนูตัวแรก ผ่าน Arc Fold ได้อย่างประสบความสำเร็จนะครับ เมื่อทฤษฎีนี้สำเร็จ เมื่อเธอเรียนจบ เธอก็เลยได้เข้าทำงานกับ Omnidyne Corporation ซึ่งใช้เทคโนโลยีของเธอในการสร้างยานที่มีชื่อว่า Arclight Arclight เป็นยานรบ ซึ่ง ใช้ทหารที่ปลดประจำการแล้วมาจ้าง ซึ่งจะไม่ใช่ทหารของประเทศใดเลยนะครับ เป็นทหารที่ปลดประจำการและได้รับการว่าจ้างจาก Century ดีครับ แล้วก็ถูกให้ชื่อว่า Century Accord หรือว่า Accord ที่เรา อยู่กัน ที่ปกครองโลกณตอนนี้อยู่นะครับ Arclight เป็นยานลำใหญ่ครับ ใหญ่กว่า 3 ลำรวมกันที่เคยสร้างไปก็คือยานวิกตอเรีย ยานเวลี่ หรือว่ายานเอสจิสนะครับ เอา 3 ลำมารวมกันก็ยังใหญ่สู้ลำนี้ไม่ได้ คราวนี้ยานลำนี้สร้างมาเพื่อป้องกันไม่ให้ Alpha Prime นะครับ แตกตัวออกจากโลก โดยจะใช้ความสามารถในการ warp หรือว่า Arc Folding ไปเพื่อป้องกันไม่ให้ ใช้พลังทหารในการป้องกันไม่ให้แยกตัวนะครับ โดยที่นี่ก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งครับ มีทุกอย่างครบ ร้านอาหาร ร้านช้อปปิ้ง ที่นอน ที่พักอาศัย คราวนี้พอ Arclight ถูกสร้างขึ้นสำเร็จนะครับ ก็ถึงเวลาการนับถอยหลังเพื่อจะ Arc 4 Arclight เป็นครั้งแรก โดยจะเริ่มนับถอยหลัง ซึ่งที่ผมเปิดอยู่นี้เป็นการ์ตูนมากะนะครับ อยู่ใน Firefall ซึ่งเพื่อนๆสามารถหาไปดูได้เลยอย่างนี้ กดที่เกมแล้วก็มากะนี่เลยนะ ซึ่งเนื้อหา story ที่ผมเล่าอย่างเนี้ยก็อยู่ใน story timeline ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจก็มาอ่านกันได้ โดยหนังสือการ์ตูนเล่มเนี้ย จะมีทั้งหมด ตอนนี้มีทั้งหมด 11 episode จะพูดถึง ความเป็นมาเริ่มตั้งแต่ก่อนที่จะปล่อย Arclight แล้วจนปล่อย Arclight นะครับ จะพูดถึง ความเป็นมาของ chosen ด้วยว่า chosen มาอย่างไง ซึ่งผมอาจจะทำต่อไปนะครับ โอเค ก็ถึงเวลานับถอยหลังใช่ไหมครับ แต่ สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก็คือ Arclight ระเบิด พอ Arclight ระเบิดแล้ว ทุกอย่างก็เริ่มโกลาหลวุ่นวายวุ่นวายนะครับ และ Melding ก็คือจากการ Arc 4 Arclight เนี่ยแทนที่ Arclight จะไปโผล่อีกที่หนึ่ง แต่ไอ้ Melding เนี่ยกลับออกมาแทน ซึ่งเป็นความผิดพลาดทางเทคโนโลยีนะครับ ทุกคนก็เริ่มพยายามหาวิธีป้องกัน คนที่ชมอันนี้เป็นเหมือนเป็นปาร์ตี้รอ Arclight นะครับ อยู่บนเรือ ก็เริ่มทำการ evacuation คือให้คนหนีอพยพ โดยคนนี้ครับ เป็นตัวละครสำคัญคนหนึ่งเลย ชื่อว่า Grave โดยทั้งสองคนเนี่ยครับพ่อลูกเป็นพ่อลูกกัน สามารถมีความสามารถในการโทรจิต มนุษย์สมัยนั้นมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับที่สามารถโทรจิตได้ และนี่ก็เริ่มการ evacuation แล้วคราวนี้ก็เริ่มทุกคนก็เริ่มหนี melding ซึ่งตอนแรกก่อนที่จะมี melding นะครับ อย่างที่เราเคยดูtrailer ของ Firefall กันก็คือ มีนายพล Admiral Ostromo ตัดสินใจว่าจะตกที่ Fortaleza แทน เพื่อป้องกันไม่ให้ไปตกที่เมืองหลวงของบราซิล คราวนี้พอไปตกปุ๊บคนนี้ก็คือรู้ว่าเพราะว่า Melding เนี่ย มีความสามารถในการโทรจิตเหมือนกัน แล้วก็โทรจิตคุยกับคนนี้ โดยคนนี้รู้ว่าไอ้ Melding เนี่ยต้องการตัวเขา เขาก็เลยพยายามขับเรือหนีเพื่อให้ลูกของเขารอด แล้วส่วนที่ผมพูดถึงเรื่องของซอมบี้นะครับ หรือว่า Tortured Soul นะครับ อาจจะเป็นพวกนี้ก็ได้ เพราะว่าเขาบอกว่า Melding เนี่ยไม่มีพลังในตัวเอง มันก็เลยดูดพลังจากคนอื่น เพื่อไปให้พวก chosen อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ ตอนนี้เขากำลัง please stay alive some okay I will find you เห็นไหมเขาโทรจิตกันอยู่ เสียงที่เราเห็น chosen คุยกันมาหาเราว่าไอ้ my body is usable อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันโทรจิตมาหาเรานะครับ คราวนี้น้ำมันก็หมด ยานก็ตก ทุกคนก็หนีเอาตัวรอดครับ บางคนก็บ้าไปเลยเห็นไหม18 บวกนิดนึง คราวนี้ที่นางเอกหนีมาได้แล้วอยู่ดี Melding Wall ก็หยุดครับ ไม่รู้ว่าใครเกิดอะไรขึ้น คราวนี้หนีไปปุ๊บก็ไปเจออะไรบางอย่างที่น่าตกใจก็คือ พวกนี้เป็นพวกที่สามารถใช้พลังจิตเหมือนกันครับ ซึ่งนางเอกรู้จัก แม่ของนางเอกได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับพวกเขาอยู่ ซึ่ง ซินหรือว่า UI ที่พวกเราใช้อยู่ครับ UI เนี่ยมันมี เนื้อเรื่องประกอบนะครับ คือเป็นคล้ายๆเทคโนโลยีที่ฝังเข้าไปในสมองของเรา ทำให้เรามองเห็น UI ว่าเลือด skill อะไรเงี้ย แชททุกอย่าง ถูกฝังเข้าไปในสมองของเราแล้วเราสามารถมองเห็นได้ คราวนี้ถ้าเกิด แม่นางเอกเนี่ย วิจัยเกี่ยวกับการธุรกิจสำเร็จเนี่ยซินซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้อยู่เนี่ยจะไม่สำเร็จ ทำให้การวิจัยของแม่นางเอกอ่ะถูกระงับ คราวนี้พวกธุรกิจก็ถูกเหมือนพวก melding หลอกแล้วก็ กระโดดเข้าไปใน melding ซึ่งผมคิดว่าพวกเขาน่าจะเปลี่ยนไปเป็น chosen ในที่สุด เนี่ย นี่ก็บอกว่าจะไม่กระโดดลงไปใช่ไหมถ้าไม่ใช่ นี่ก็เป็นเหมือนคนที่ชอบนางเอกอยู่เหมือนกัน บอกว่าถ้าเธอไม่ไปด้วยแต่ในที่สุด เขาก็เลือกไปนะครับ เหมือนเขาคุยว่าจะได้รับพลังงานพิเศษได้เป็นคนพิเศษในที่สุด คราวนี้ จุดที่เป็น melding หยุดทำงานเนี่ยถูกดัน melding ออกมาได้เพราะว่ามันเป็นเครื่องอะไรของแม่นางเอกไม่รู้นี่คือแม่นางเอกครับ สามารถหยุดการเข้ามาของ melding ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการ เวลาคนที่มีพลังจิตเข้าไปใกล้ๆจะทำให้ปวดหัว ทำให้รู้สึกไม่สบายตัว นะคราวนี้ นี่ครับเครื่องนี้ ที่หยุด melding เอาไว้ได้ แล้วคนก็เริ่มเอา Battle Frame Suit มาใช้งาน นอกจากการแสดงก็มาใช้งาน รบกันจริงๆนะครับ คราวนี้สัตว์ที่เริ่มกลายพันธุ์ก็เริ่มเข้าบุกหรือพวก นี่ฮาราสก็น่าจะใช่ฮาราสนอกจากสัตว์ที่ถูกทำให้กลายพันธุ์ไปแล้วก็ยังมีพวกคนหนึ่งที่เรียกว่า chosen ครับ ที่เข้ามาทำร้าย
Clear your way to the target. I've marked it on SIN. Once you get the stuff, bring it outside.
ซึ่งมีจำนวนมาก มาก
I'll have an Arkport pylon waiting.
ก็ได้เข้ามาพยายามจะยึดครองโลกเหมือนกัน ทำให้ Accord หรือว่า ทหารที่อยู่บน Arclight ที่ยังเหลืออยู่นะครับ เข้ามาตั้งถิ่นฐานณฟอร์ทาเลซาแห่งนี้นะครับ และนี่ก็เป็นศูนย์บัญชาการหลักของ Accord เอง ตอนแรกที่นี่เป็นเหมือน ศูนย์การเดินทางของ ประชาชนทั่วไปครับ แต่เมื่อ Arclight ตกลงมาแล้ว ทหารก็ได้ยึดที่นี่เป็นจุดศูนย์บัญชาการรวม โดยเมื่อเมืองถึงเลเวล3 ออสโม Admiral ออสโตโมก็จะมาอยู่ที่นี่ด้วย เขาจะอยู่นี้เลยนะ แต่ตอนนี้พอดีว่าเขาอาจจะไปหาทำงานที่อื่น โอเค พอเมื่อ chosen แล้ว แล้วก็มีพวก Accord ที่ยังหลงเหลืออยู่เป็นทหาร กลุ่มเดียวที่เหลืออยู่ เพราะว่าหลังจากเมลดิ้งเข้าปกครองเมือง ก็ทุกคนก็ขาดการติดต่อ ก็มีพื้นที่อยู่เท่านี้ครับที่เราสามารถเข้าถึงได้ แล้วก็ map ใหม่อีก3 map ที่เป็นลาวาน้ำแข็ง แล้วก็เป็นป่า ซึ่งอาจจะมีคนหลงเหลืออยู่ที่ไหนอีก หรือไม่เราก็ไม่ทราบได้ ดังนั้น พวกเราจึงได้เข้ามาครับ เราถูกเรียกว่า Area Team เป็นเหมือนคนที่ยังหลงเหลือและมีชีวิตรอดอยู่ในทั้ง Arclight แล้วก็ทั้งพื้นที่นี้ ถูกนำเข้ามาเป็นทหารเพื่อ รักษาความสงบภายในพื้นที่ Area แล้วก็ป้องกัน chosen ไม่ให้เข้ามายึดเมือง นี่ครับ ตอนแรก ตลาด ที่เคยอยู่ในศูนย์การ สื่อสาร ศูนย์การ transport หรือว่าการขนส่งของ Fortaleza นี้ก็ถูกย้ายมาข้างนอก ก็ยังมีสีสันสดใสเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะทำ part พาเที่ยวนะครับ แล้วก็เล่าถึงประวัติความเป็นมาส่วนต่างๆของโลก แต่เมื่อเพื่อนๆทุกคนพอทราบแล้วว่า Accord ของเรามาอย่างไง แล้วเราจะต้องป้องกัน chosen ไม่ให้เข้ามายึดครองโลกอีก ก็ขอให้เพื่อนโชคดีกับการรบ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมไลค์และ Subscribe สวัสดีครับ ความเร็ว